สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่างมาติดแอร์ใหม่ครับ แอร์มิตซูบิชิ ตอนติดลืมถ่ายครับ ถ่ายตอนนี้ก็ได้เนาะ สะดวกดี ติดแอร์ ข้างนอกกำลังเดินสายอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านนอกกันนะครับ
ได้ไหม ได้
ตัวเดียวครับ มิตซูมิซู มิตซูกองแรจัดมา มิสเตอร์สลิมอ่ะไม่รู้รุ่นไหนก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ดูกองแรก็จัด ฮะ ช่วงนี้
ขอให้เป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนไป อะไรตามนั้นแหละ เดี๋ยวเอาตรงมา
กล่องกล่องเมื่อกี้ลืมกด
อันนี้ท่อ
มิตซูบิชิอิเล็กทริก
เนี่ยท่อเส้นสั้นตรงนี้ท่อเสียหมด
มิตซูบิชิอิเล็กทริก ไอซ์ทริก ควอลิตี้ กี่คิว อาสามสิบสอง ตอนนี้ช่างกำลังประกอบอยู่นะครับ ด้านในใส่แล้วอันนี้กำลังใส่ท่ออยู่ครับ นี่ครับสายไฟ สายไฟออกมาจากบ้านตรงนี้ฮะสายไฟ สายไฟเดินมาจากทางนี้
แล้วพี่จอดซอหน่อย
ออกมาเดินมา
เจาะดูเราจะเอา
เดินมาแล้วก็
โอซอ โอซอเจาะดูอยู่ไหนเคียนในกระเป๋าซิปอ่ะ โอซอเจาะดูในกระเป๋าซิปอ่ะ จะดูอะไร
กล้องวิเศษชัดแจ๋วเลย
เออ
จำมาก
เออแล้วตัวนี้ดี
จำจำ
ตัวนี้ดี มันมันปรับแสงได้
อ๋อ
ตัวนี้ดี เร็วมากเลยทำแป๊บแป๊บเสร็จแล้ว
เอาแขวนเลยข้างใน
ข้างในเสร็จแล้ว ข้างในแปะเสร็จแล้ว
เออ แต่เดี๋ยวผมจะไปถูพื้น
เออแต่เดี๋ยวเขาจะทำอะไรไม่รู้เขาเขายังปูผ้าผ้าผ้าใบอยู่
ฝุ่นเนี่ย อ๋อโอเค
เขาปูผ้าใบอยู่
ให้ดีดี
ให้เขากลับก่อนเขาพอเช็ด
ไปดี
หลังไปโดนอะไรแดงๆอ่ะ ตากแดดมั้งเนี่ย หลัง ตากแดดมั้งเนี่ย
อ่ะ
ตากแดดหลังแดงเลย
เออได้ได้ ไอ ผมว่าว่าวันนั้นไปไปขี่ที่ขี่ เจ้ามอเตอร์ไซค์ไปขี่รีโมทหารีโมทแอร์
อ๋อรีโมทวนนะ
เรา ไป
อ่าไม่
ไปถึงไอ้ ห้าแยกนะ
เดี๋ยวเอาสายร้อยจากข้างนี้
อ่า
แล้วคนก็บอกไอ้ทั้ง ไอ้สี่แยกจำนวยมันมีเออจากนั้นไป
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาจำนวย
อืม
มันจะใกล้
อืม
อ้าวขี่ล้อไปออกไปสายบุ่งค้าหน่อย
เออวงค้า
ออกไปถึงวัดเหนือวัดกลางวัดใต้วัดโพธาราม
<laughs> ไปเรื่อยเลย
อะไรเหนื่อยเว้ยจอดกินข้าวนั่นแต่ดีมีมีผัดกะเพราอร่อย
เหรอ อ๋อถูกใจถูกใจ
เออได้ที่กิน แต่แต่แต่เสื้อกล้ามไปไงเสื้อกล้ามเหงื่อตั้ง
อ๋อใส่เสื้อกล้าม ดานโดนแดด
อ๋อแดงเลยตรงนี้
โดนแดด
หน้าหน้าแบบแสบๆเลย
หน้าแสบเลย โดนแดดหน้าแสบไปเลย
ส่วนตรงนู้นดึง
ช่วงนี้อากาศร้อนนะ
แล้วพี่หายไปเยอะ
เปลี่ยนเออมาติดตั้งแอร์ใหม่ฮะน้องชายมาติดให้แม่หนึ่งตัวกี่กี่คิวเนี่ย
อัพท่อ สี่
กี่คิวอะรู้ไหม
อ๋อเขาเรียกเป็นคิว
เออ
ประมาณแปดเมตรดึงแปดเมตร
อย่างเงี้ยก็
ใช่
อ่า เจาะรูนั่นน่ะ
บี ที ยู
เออ บี ที ยู บี ที ยู กี่ บี ที ยู
บี ที ยู
น่าจะเป็น เห็นเขียนว่า อาร์ สามสิบสอง
เรียกเขาเก่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมัน
เจาะรูไว้ตรงครอบราง
มันมันมันชื่อมันบี ที
อ่า
ใช่ใช่เจาะ ตรงนี้ เจาะทะลุนี่เลยตรงนี้ มันจะเข้าท่อไฟได้พอดี เพราะมันตรงกล้ามปูพอดีนะ เวลาเราใส่ท่อมันก็จะลงมา
ทีแรก เข้าไปกดดูลองไปกดดูเล่นๆหารีโมทก่อนแอร์มีซูรีโมทไปว่าเอ้ยมีร้านเมืองชลนะมีแอร์มีรีโมทมีแอร์เอ้ยมีราคา
อืม
ก็ลอง ก็ถ้าสนใจก็
ติดต่อไป
ติดต่อ add ไลน์เป็นเพื่อนส่งไปบอกสน
ครับ ครับ
สนใจจะติดต่อ
ครับ
ไอ้สนใจติดตั้งแอร์ปั๊บเดี๋ยวก็ตอบเลย
ครับ เออ
สนใจรุ่นไหนเรื่องอะไรนี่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 
เออ
เลือกอะไรเชียร์บอกรุ่นเนี้ย
อืม
เอาบอกว่าเอาถ้าถ้ารุ่นนี้ติดตั้งนี้
อืม อืม
เอาพรุ่งนี้มีคิวบ่ายได้
อืมมีคีย์บาย
ก็โอนโอนมาจำมาเลยห้าพันแล้วเดี๋ยว
อ่าพอติดตั้งเสร็จแล้วจ่ายทิ้ง
แต่ที่ที่เหลือจ่ายตอนเสร็จแล้วงานเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้ว
แต่มาจำค่าของห้า
อ๋อ
กันเบี้ยว
ครับกันเบี้ยว กันเบี้ยวเกิดเปลี่ยนใจไง เกิดเปลี่ยนใจว่าสั่งแล้วไม่เอาละ
เอามันมันมีเนี่ยก็เสียเวลาก็ต้องสั่งของต้องเตรียม
ใช่ไหม ใช่ ใช่
ว่าแต่ให้เจาะอันนี้ให้ก่อน ใช่ใช่ใช่ แต่สว่านอยู่ไหนไม่รู้
ถ้าคนไหนมาจำก็ได้จัดคิวให้
ครับ
ถ้าคนไหนยังไม่มาจำก็ยังไม่มีคิว
ก็เออยังยัง
ช่างก็ต้องไปที่อื่น
ช่างยังไม่ว่าง
ก็ใช่เลย ช่างก็ต้องไปที่อื่น ตัวเองมาใกล้ๆ
จิมมี่จิมมี่ จิมมี่ใส่ปลอกคอสองอันเลย
ตามมา
จิมมี่ใส่ปลอกคอสองอันเลย จิมมี่จิมมี่ ใส่ปลอกคอสองอันเลย เออ
ไปบอกว่า
ตามที่พี่ mark แบงค์เอ้ยตามที่พี่แบงค์ mark อะ
อ้าวมันก็
เอาไปเถอะไอ้แม่พี่แบงค์ mark ไว้อะ กูหนังเหนียวอยู่แล้ว
นะหนังเหนียวอ่ะ
อืม
เหนียวเยี่ยวอ่ะ
ปล่อยไปช่างมัน
พ่อเหลือคนเดียว
อ่า แอร์ก็เดินแล้วครับ เงียบกริบเงียบกริบ เสียงเงียบกริบเลยครับ อ๋อนี่ครับเดินเรียบร้อยเก็บงานเรียบร้อย นี่ครับ จบ ครับ แอร์เดินแล้วนะครับ เสียงเงียบกริบเลยเงียบกริบเงียบกริบมิตซูบิชิอินเวอร์เตอร์มิสเตอร์สลิม คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เงียบกริบเลย
ครับเดี๋ยวมีใบรับประกันมีคู่มือให้ครับ
อ๋อ โอเคเรียบร้อย
ดูด้านในนิดหน่อยครับแอร์ก็งานเรียบร้อย
เยี่ยมเยี่ยม งานเรียบร้อยมากงานเรียบร้อยมากเย็นแล้วอ่ะ
เอ่อเย็นแอร์ก็เย็นแล้วครับ
อ๋อกำลังดีเลยเพราะเพราะแม่เราไม่ไม่ต้องเย็นนะเย็นเย็นเย็นไปถึงนู้น
แอร์เย็นส่องวันนี้เออ เลยไปหน่อย เลยไปหน่อย เลยไปตรงนี้
เออกำลังสวย
เอ่อเบอร์ห้าเบอร์ห้าติดเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวนะอันอันนี้
ไปรับประกันกับ
ประกัน คู่มือเนาะ
คู่มือนี่ครับมีรีโมทด้วยครับ รีโมทอยู่ตรงนี้ครับ รีโมทอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็เขาเรียกว่า
เบเกอร์
เบเกอร์เบเกอร์เบเกอร์โอ้โหฝังในฝังแน่นหมดเลยเนี่ย ฝังอยู่ข้างในแต่มันเดินข้างนอก โอ้แจ่มเลยแจ่มเลย
แจ่มแจ่ม
คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียบร้อยก็นี่รีโมทเราอยู่